สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดตากค่ะ เรียกสั้นๆว่าศาลตากสิน ศาลนี้แต่เดิมอยู่ที่วัดดอยเขาแก้ว ชาวเมืองเห็นว่าไม่สมพระเกียรติ จึงช่วยกันสร้างขึ้นมาใหม่ในพ.ศ. 2490 เป็นศาลจตุรมุข หน้าศาลแขวนโคมจีนสีแดง พระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีขนาดใหญ่กว่าพระองค์จริงเล็กน้อย ในพระอิริยาบถที่ประทับอยู่บนราชอาสน์ มีพระแสงดาบพาดอยู่ที่พระเพลา ที่ฐานพระบรมรูปมีคำจารึกว่า พระเจ้าตากสินกรุงธนบุรี ทรงพระราชสมภพเมื่อ 2277 สวรรคต 2325 รวม 48 พรรษา ด้านหลังศาลมีรูปปั้นและตุ๊กตาม้าศึก ไก่ชนจำนวนมากมายที่ประชาชนนำมาถวาย ซึ่งหากใครได้มีโอกาสไปที่จังหวัดตาก ก็อย่าลืมแวะไหว้สักการะศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน เพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะคะ